คำหกพันหรือเลยบาทหนึ่งขายเท่าไหร่สิแม่ขายเข้าไปสามสิบสามล้านหกแสนห้าไปเึิงคนเพาะวาซื้อเลยตีไปสั่งใหม่กับสามสิบสี่ล้านหกแสนห้าเออสเอเพิ่มบีเป็นบาทไว้เนาะเป็นตีเป็นบาทเป็เพไป้มากจะพาเอฟซไปเบิองราคาคำในปีสองพันสิห้าในยินคาว์บ้าสัตว์ขึ้นป่านจรวดเอฟซีเพขนาดเลยมีตัวหนึ่งขืนว่าสาสิบ็ดล้านวบตุ กลับมาฮอนเฮือานเล็ฮยที่หิวข่าสิมาต่ำสามมงแหตัวนี้มันสามมงป่าจะบมาโซ่ี่มื่นสงมมงปลาต่ำสองมปลายลายสด้องคือบกคนเียนละคนเลยเนี่ยจริงจับเดือดเล บายดีพีพีทุกคนเด้อยินดีตอนทับเข้าซองให้งลานน้อยสาวลาว้วเปิดคลิปมาเมื่อนี่ก็คือละน้อยอยู่ถึงโดดละน้อยมาเที่ยวในเมืองพีพีซีโดดแล้วมาได้ข้ามาเมื่อนี่สาเหตุที่เข้ามาก็คือจะพาพีพีซีไปเบิรงราคาคําในปีสองพันห้าในยินข่าวว่าป้าสาัดข้นป่านจะรวดพีพีซีแพงขนาดเลยมีเท่าหน,น,น,นึ่งขึ้นว่าสามสิบเจ็ดล้านใบตัวพอเนาะแต่ว่าเป็นเงินบาท อะไรเนาะประมาณสามสี่หมื่นกูห้าหมื่นว่ะ ah uc โตไปสิฮอดวันนี้บาทละแสนฮอดบอลองเดากันเลย uc oh สิมื้อนี้ก็คือเป็นวันที่สิบเก้าเดือนห้าสองพันสิบห้าแต่เป็นวันปันนั้นน่าจะได้เปลี่ยนอันคาดองเป็นอันอื่นละไลยมัต้องเอาค่ะเราจะได้คาดองมู่นละน้อยชิได้บรรทุกคำึ้นแพงวันนี้น่ะโตไปค่ะนะ โซฮาสิเอาวันซโซแต่งงานหั่นน่ะบ่อยากจะซื้อไว้แต่เดี๋ยวนี้แม่นไผงพยายามซื้อไว้แต่ตอนนี้ซื้อไว้แต่ตอนนี้ว่าซั่นไนิทัวสาขาแรกที่เฮาจะไปเบิ่งก็คือจะไปอันเกาะเวียร์แยร์เซ็นเตอร์พ f c ตอนนี้บีดว่าสิไปเหนตลาดเซาแล้วก็บกับไอติกแล้ววันนี้บ่ได้ขึ้นพ่อเลยได้เวียร์แยร์เซ็นเตอร์น่ะขี่กาไม้ก็เลยว่าพากันแวะนี่แหละ แจเต้นตุบตับตุบตับจะเปจอดจุดเต้นดีกว่าเธอจิงบ่ฮอนนะเคอ่อเ้กะ่ดอ๋ยพิซซ่าคอมปานียจมาพาคสันเราอ่านพากคันพาคันบก็ได้ได้ข่าวเลยเอ้ยงเบืองหนังมปนหนาเบืองไหน นตัวฟาตึงไหนตึงนี้ตึงนั้นบนนี้แต่ว่วมีแต่ว่ามันคอลืมอู้แบบนี้หวานสั้นใต้ดินอะ่ะอู้แล้วน้อยเพิ่งเคยเห็นเ <c oughs> สียบอกยิ่เห็นเสียบอมีสองสามันมือขึเข้ามาข้ากับมือเลยพิแต่วโอ้มืและพิีมือมันมีสะู้ว่าไทายได้บอกมันจะได้ที่วะนอะ สั้นเ <c oughs> ต้ดินมีจากสั้นตัวนี้มีสั้นเดียวมันมันเคยมีบาวาัวอันมีสองสั้นนะมีโอ้ oh my god ตัวตึกธนาคารลาวเวีย่ยตัวนี้เอ้อไปเออบนลงเป็นสั้นสงูงแต่เขาสั้นแบบนี้บมีสัญญาณ ไปทาตัวนั้นหรอไสาขานั้นน่ะใต้นต่จเป็นลบหนึ่งเลยบอกไปแสงโอเคอยู่ข้างในตอนนี้หันมาอันเวล์คันเเตอร์ก็คือโบมีเพิ่นบโได้เปิดเนาะโบนีบนห้านางได้ไงะบอาสิมาเบิร์ห้านังนอีก่อนนางคำว่ะเพื่นอาจจะง่ายเอาสิไปสาขาแอเด็กไว้ตัวตัวไหน ตลาดเศร้าพีเอซีแบบหยางโลลัวเลย <c oughs> ออกมาตลาดเศร้าพีซีนี่นี่ตลาดเศร้าประวัติาสา,า,ารนัาขันบูมีฮั่นเวียงคำเพินเ่นบได้เปิด,ปดก็เห็น,นว้าประตูใสเวละน้อยมาขึ้นตอนนั้นอะโดนโดละ เดี๋ยวสายแล้วค่อยเรบอกว่าจะไปทางนี้เออ my ก o d ตดเศ้าบนี่มันไม่มีแล้วเลยเอ้ามันกำลังสอะออกป๊ามีมแต่รถจิก้เขาไปจอดอ <c oughs> ปเลยเสรตอนบบนั้นมันขึนซก่ะเออเขาบกเปลกๆไว้ทางนี้เ่เคยมา ก็รุ่นน้วกันแต่ว่าสาขานี่ยอาจจะมีแหละเพราะว่าใหญ่เติบเลยไม่ถึงส่วนลายมันลักลักๆม็นันจะขายคำเลยคือซื้อวัตลาดเศร้าแล้วน้อยกับฮาวามาข้อมูลี่อย่างกับบุหรี่ซองนี้ก็คือเฮียน่เาไปพร้อมกันเยีพพ่ยเปื่อเเงื้องั้งอะไรแล้วน้อยโบเคยโบได้คอยเข่าเมืองเลย เรียกว่าบ้านนอกเข้าเมืองนี่ไอตูก็คือพันกัดซินเนี่ยแล้วเพราะว่าพันมาเป็นไพ่ยังพี่โดนเตอร์อาเจ้าก็ได้มาหลาะหลายก็คอยือัว่าน่อยคือ่ตังใจาหล่คว่าะน้อยจะเอาตัวนี้เพียบสิตอนนี้แม่เขาเข้ามาทางในตลาดเ้าแล้ว สัน้นสองวะอู้คนนี้ลพิ่มนมากลาย

แล้ว่อยเห็นอันนี้่อยเห็นอันนี้แ้วคขอเชื่อมันต้องใกล้กันหืนอกหลายห้านเนาะดีๆหลายห้านขนาดเลยุพี่จ๋าจะไปไหนเอ๊ะเห็นละ่ะเห็นแล้วเวียงคำ แต่สาเหตุที่ล้าน้อยกับเอื้อมาหานคำในมือน,นี้ก็คือบบได้มาขายหรือว่ามาซื้อหรือเพียบซีก็คือจะมาเอาเหวนเก่าของพ่อที่เพิ่นซื้อในราคาตั้งแต่ปีเด็เพียบซีบาทหนึ่งนะฮะล้านกีบเพิ่นซื้อตะกี้นะแล้ววันนี้เพิ่นอยากเปลี่ยนได้วงใหม่ตอนนี้ก็คือบาทหนึ่งหันสามสิบสี่ล้านเพีบซีมือน,นี้นะที่มาเปลี่ยนวงใหม่พอรอติดตามมาเพียบซีว่าเขาซื้อคำในตะกี้นะ บาทหาล้านนะนเราบัดนี้มาตืมในตอนบาท34ล้านนะนะเขาจะได้ตืมเงินเท่าใหเป็นเงินกีบเท่าใดแล้วก็จะตีเป็นเงินบาทแห่งพีเอฟซีเบอร์นําเด้อเพื่อนก็จะเอาแบนพอเขาไปสั่งลองเบิง์สั่งก็คือได้ 14. จุดอ่า14.5พีเอฟซีก็คือขาดไป0.5ก็ถือด้ว่าบบได้เสียหายหลายปันไดเป็นการไรเป็นเงินมาเรียบร้อยละเงินหันได้ตืมอยู่ทีหาล้านเก้าแสนสพันกีพีเอฟซีเป็นเงินบาทก็คือ เก้าบาทด้วยีซีเป็นเงินบาทนะเอาไรเป็นเรทปัจจุบันเลยเรทอ่าธนาคารปัจจุบันเลยบีซีมีผู้ใดว่าคุ้มบอลบีบซเขาซื้อตอนบาทหนึงหาล้านบัทนี้มาตื่มมาตื่มตอนบาท34ล้านได้ตื่มยู่ทีหาล้านเก้าแสนนีซี และสำหรับราคาคำหนึ่งบาทเป็นเท่าใดคำแทงคำหูู้ประพันธ์เดี๋ยวของขึ้นเป็นอันนั้นให้ PFC เอิ่เบงไลเดอร์นี่เลยทั้งเทๆเลยและนี่ก็จะเป็นราคาคำประจำวันที่19เดือน5 2 0 2 5งพัีคำหูประพันธ์ราคาซื้อของเพิ่นก็คือ33.670,000ล้าน6แเันเป็นเงินบาทอยู่ที่52,857บาท ราคาขายของเพลนก็นกนคือ3 4มสิบสี่ล้านหกแห้าสบกาพีบตกเป็นเงินบาทอยู่ที่ห้าหม่นสี่ันสี่ร้บาทสิบสีาหรับคําแทงราคาซื้อของเพลนก็นกนคือ34มสิบสีล้านสาวพันกีบเป็นเงินบาทก็ห้าหมื่นสามบาทราคาขายก็คือ34มสิบล้านห้าแสนหาสพกีบเป็นเงินบาทห้าหมื่บาทเป็นน้ักดายพีบซีลองเปรียบเทียบอยู่ทางฟังลาวกับทางฟังไทยว่าทั้งใน ถึกหรือว่าแพงก่อนการเอฟซีมันมก็สีแดงแต่เพิ่นว่าอยากให้มันลบเลี่ยมแต่ว่าเหนตัวบาทมันสะบัดโบนิเตที่ว่าเพิ่น,บาบาน,เ,ททนเจี๋ยแบบคือเพี้นไปแล้ะตัวนี้เท่าดสอ2บาทเนาะฟังนี่สองบาทนี่นนพอละมักแ,แบบนั้นดิมักในห้มันลบเลี่ยมเจี๋ยให้มันเป็นเลี่ยงตืมห้าล้านเก้าแสนสาวห้าล้นเาแสนส ก็มแก้วมาแก้วมีแ้วปป้าง่กแก้วแมนหรืสองส่วนบัวบุดังแปดวงว่ะวงน้ำบใหญ่มือแล้าเบอเบอร์่สอง่บนัง่สได้เด้เดงเจ่บวหเรียต่ว่าพึ่งบเจี๊ยบแบบเห็มันตอบเสียงคือแบบนแน่ี่ว แมโดยสะพัมีแต่สองบาทเท่านัา้นสองบาทมันหนักทว่าเพื่นเราให้มันดอบแสงแต่ก็จต่ำกันเด้อันบ่มีโมด้าน,นี้มันก็นเลื่อมนะนี่เมื่อฮอดตอนเลือกเขาก็ต้องโทรหาเจ้าของเพ่วลานอสก็คือโทรหาโอเฮาให้เพื่อนเลือกตามใจเพื่อนเลยอพี่พีเออตัวใหม่มันก็ชินาตอนไหนเพราะตอนนี้จะใส่เดินเออใส่เดินมันงกันกิวหน่ิดนึงเด้อ คนวงขนาดนี้มันก็ต้องได้ขนาดสมีน่โอเคัว้เวียนทซเท่าไหร่มันบนหนาหลายเก็บปสูงสองบาทันยบาเดี๋ยวมันมีบางมันนะะบอกกะลนะวนี้ต้องเปลี่นโอเคบอตัวนี้บอกาันเาเลรานเ้าแสนารานเก้าแสนสามลลงอล้วเเอ้ยเอารถในแปดสิบพัแล้วมาา พังดให้แล้ว8บ0 0 0แล้วิบันหน่งองาสีหลาเจ็1 5ก้แสนอุ่นคงดีโคงเด็นกับมี ไเราจะไได้ชันดดของห้านเจ้านันแหละน้อยหมลึกให้พอแล้วก็ใส่ลารหลตียเนาะหลายบีเมนซีอจะต่อลึกคุณน่ะนาะค่างห่างบาทเลยาได้ดนละหาาได้เดนแต่กับพมีมาเต็มจะดีรู้ก็ไม่ได้ขาย ก้อนมะพูนเ่าเนาะนหยิบตัวนี้เผา้อนน้ำผ้เาเนาะพอแล้ววะโอเคหาเบิร์รถมือแรงน่ะจะโทรนำเน่ละต่อบานาซิมาบานาิมาบานาซิมาเกาแสนธนเลยจบเก้าแสนานรุ่นใหนว่าสานำนาบวอีกชินี ไปวันด sí, <c oughs> ูไต่เฮาอีกตัวเราเส้นถั่วลเลยตัวคาเกวกับเจ้าไรยสามเส้นดิเอาน้ำเตาส่งเส้นาวเกลกออื้มแบบเป็นเกยกแถวนี้มันใช้ข้าบาทเสอะอย่างเดีเจ้าเจ้าอบาทนึงพอก็บาดหนึ่งบริไลกจีน้ชวบาข้านั้นมีพระกระบวกพระเป็นกีโดกระบวกคาลายจวย นี่เลยอุปถัม์แสนซาวส์สิ่งนาไหมอีซีหรือรกลว่ับบ้านแม่อยซีไปเป็น่าไปเป็นเาดินตอนนี้สองโมงแล้วน้อยวินหลุดกันเลยวาแดนั่นยังเกาะเปิดเวนวินหลุดจ้า นัเว oh. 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 oh, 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 so ่เบิ้มให้แล้วนะด้อเอวยบอพอปะติดแคอแล้วกลับมาฮอนเ่อแลเ้็งที่หิวข้าวจิ้มาต่ํสามมุงแม่ตัวนี้มันสามมุมป่ายจบอกมาโซ่สีเมื่อนสองมุมปลายหงมุต่ำสองมุมป่ายปลายชิึงอะ ตอน,นี้หันมืดครึมคึฝนก็สีตกเลยจะเข้าสีได้เมาบอแต่นาบ่มเาหลัแล้วมันยังเกินอไขึ้นมปนานาวานซึ่งงานจะเศ <c oughs> ้าอย่ไได้่จิงงน,นี่บัเอิญเนาะขต้องไปหลายแใ่สามอยแล้วเ่อินึงม,ม้าน้บ่เอจังหวะมืดครึมอยู่ตอนนี้เลย วิวต่ำมะฮือวิวเงินครัวเป็นอะไรเป็นห้องหเป็นอันคักคือวิวเงินเทาบ่เก็บกระตุกไม่ขายเป็นอะไรหลังง้าใส่ได้อยู่บ่ใส่หัวมีไปเดยมสองแบบแบบใดในกับแบบใดในเขาใส่ทั้งสองแบบหิวข้าวแล้วเพิ่มซืเลยข้าวกินข้าวแล้วกับภาคข้อหนึ่งหนึ่งก็ซืได้กลับบ้านกลับไล้อมแล้วได้ยินข่าวว่าน้ำขึ้นเด้สิเงอน ชิ้เมื่อ,อานั่นอ่าเพิง่งกว้ากําแพงเปิดหนาๆบริว่้งเสียงเขาคือบ้านเนาะอ่ายืนยันควัวเขาก็คือจะเปิดไดเลยบ่เป็นอย่างปงนั่นเปอันนั้นเอาอี่างห่ิฝ้าขึ้น,นี่ยตอนนี้นะฝนสิตรุกล่ะฝนตกจนห้อนแรงแล้วน้อยกับบทเด้กลับบ้าน นี่ตําหมกไปด้วยเสร็จแล้วเห็นบ่จะเป็นเท่าใด๋บ่แหเฮาจ้างมาตํามันเป็นเท่าใด๋บ่แหเป็น <laughs> แน้วใดก็เอาอยู่เข้าดิคือบอบกนาวอ้าเขาเราว่าสุมแล้วดิวาสุ่มภาษนเสี่ยวจับจับก็ขึ้นมาสุมาาามาส่มแหละช่วงนี้ไทยกุดโ่โอ้ my god โอหน้านักกรรเป็นยังพูดเป็นรลอดจากเลีดมาบีบเอาใส่เพื่อใส่บีบใส่มันหอมโอเคไะจับมาปิ้นข้างหลังให้พี่สีแล้วแล้วฝีมือละน้อยแซ่บบ่แซ่บบอกว่าของเลือดเอ้ยซีมาของเมื่อกี้นี้ต้องกินแซ่บบ่แซ่บเพรว่าหิวข้าวเลยมาฮุ่งกับมาฮุ่งแฮาจิบเปลี่ยน งูล้างกินเสรแล้วไปหั่นคำมาแล้วกินเลยป็น <laughs> <laughs> ไปตไเนาะหันคำเลยเนาะมาเ็ซีตอนมีเากระตมเรียบร้อยแล้ว,วาอายวกินแล้วแล้วก็เมืองนั่นคุณเดียวตลุกขบแล้วะเนี่ยแต่อีแล้วหูี๋ย่เลยนะ มาซิมักุยแบบํำใส่เผ็ดอีกค่ะบ่เผ็ดว่ะป้าหหน่อยบวเผ็ดพีเอซี่กลับบ้านมักินตบักหุ่งแวแต่ห้ามทำหน่อยเดียวกันเลยบอกขนาดเป็นยางกายซื้อเปเปี้ยนจะซื้อได้อไปซื้อสีซ้ำได้พียบฟซีนอกกับไทยหนาเลิ อย่างไก่ห้าซื้อีแล้วก็ได้กินตำโม่เรียอประเทศเนีย้ยอืมกรอบแบบอร่อยไปตามมาเห็นสี่อั ก็คือเห็นมาเผ็ดสดำตามเงิเผ็ดแท้เผ็ดป่ะกระพุ้งอีกนะบอกเราไปซื้อมาเห็นเรามาแบ่งไอ้แม่เต็มกระตุกปลาคุ้งมันมกนล่าวภาษิบุริมืออะไรสุดเจอ๋อช็อเกอรเป็นมออกระลไหม

ทางนี้ก็หิวเข่าเลยมอมีเวลาเราเพอละพอที่รหหลายแล้ววินหัวนะเมาโหลดได้มากินเมนูส่วง<อ>เมนูยังสินะ่ห้งหาลาเอืมอืมอืะ <laughs> <laughs> เฮ็ดไปแล้ววันนี้นะเอาตอนมามังเลยขาค่ะออยู่หันหันเลยอ๋ออืมจะไปลากขาเลยอือ <laughs> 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 <a> <laughs> ค ciel, <od ako st> uno, ุณดูน้ำลายคุณสิอืมบ่บ่หายเ่ม่กลาพุนะก็ล่าคุมีตัวนะนสามตัวซเกอ์ุกี้ซูกะล่าคุณมีตัวนพิงพิงกับไปป่าอยู่นอกคอคือคืออคือค ว้าทักทาม้วอิ่มแล้วผมยังเบอร์ิบเบอรปั้นเดียวใจอี่มอะไรเบองจุงให้จได้เดี๋ยวนะไปขอตอนน่นังลงมันแบเหมาะขาขอตอนต่ออขนาดเลยใจอ่อนแล้วไปเอาน้างกิมกับกับย่างมานแหละ เอาให้ปเป็นปกติเลยถ้าเขาบอกเอาขถามว่า,าแ,ลวแล้วนะก็ขนมให้เคี่ลนะนม้เนะอกมอร่อีนะจะดกินบะเคิเ่ บ้าเอลาอ๋ออืมตัวเนาะยเป็นจบเป็นจบแล้ทายโ่ได้เลยคิปเนาะก็ได้ไหมไปนะฮเก็บไว้พล้วผมจะนอนดุ่มมาแล้วได้ไหมครับก้องกลัวมากเลยคุเรียนก้องกลัวเปิ่อบอกเขเรียนในห้องนอนจะถ่ายคอนเทนต์แม่จะมาปอกในห้องจยศม่นจึงห้องดินเลยให้มันคุ้มกับเงินนอนโบได้แล้วทีเรียนทางไปยุ่งเหย ับคลิปนี้เฮาก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วลิปซีให้มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจหเฮาในเร้อขอบใจพิมซีทุกคนที่รับชมจนจบคลิปแล้วบุกอดขมโฆษณาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบวก,กันในคลิปหน้าเ้อบายบาย